วันนี้ทางด้านมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้มีการมอบหน้ากากเฟสชิลด์ค่ะให้กับเจ้าที่บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้นะคะให้กับโรงพยาบาลจำนวน 30 แห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้มีการส่งมอบหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับ 30 โรงพยาบาลในพื้นที่ภาคใต้โดยมีนายแพทย์บุญประสิทธิ์กฤษประชารองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรร่วมการปล่อยขบวนคาราวานมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะที่ได้มีการช่วยกันทำและก็รับบริจาคจากประชาชนนำไปมอบให้กับ 30 โรงพยาบาลของหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้โดยสิ่งของที่มอบในครั้งนี้นะคะก็มีทั้งหน้ากากใสป้องกันใบหน้าแบบเต็มค่ะก็คือ Face Shield จำนวน 2,300 ชุดซึ่งจะทำขึ้นโดยบุคลากรของมหาวิทยาลัยและก็ชุมชนใกล้เคียงรวมถึงเจลล้างมือแอลกอฮอล์จำนวน 84 แกลลอนจัดทำโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชุดป้องกัน PPA จำนวน 310 ชุดหน้ากาก N95 แล้วก็หน้ากากอนามัยรวมถึงของอื่นๆโดยทั้งหมดจะมีการจัดสรรและก็จัดเป็น อุปกรณ์ที่มีความจำเป็นอย่างมากนะคะที่จะมอบให้กับ 30 โรงพยาบาลทั้งในจังหวัดชุมพรสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนอกจากนี้นะคะทางด้านของมหาวิทยาลัยบอกว่าตอนนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์บรรเทาและก็ช่วยเหลือช่วงสถานการณ์โควิดระบาดเพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลและก็รับบริจาคให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดโดยประชาชนนะคะที่อยากจะบริจาคสิ่งของค่ะไปช่วยเหลือนะคะหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ 074 283 345 ค่ะ